สวัสดีค่ะ หมอฟิล์มทาโร่สื่อจิต หรือหมอฟิล์มนิชานิชชานาทีวิริยะกุลนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ และในวันนี้นะคะ ฟิล์มก็มาพร้อมกับ หัวข้อที่ว่า ดวงในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่พระแม่ลักษมีจะประทานพร ขอคู่ได้คู่ ขอทรัพย์ได้ทรัพย์นั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงนี้นะคะ มีผู้ที่เกิดในเดือนไหนกันบ้างนะคะ ที่พระแม่ลักษมีจะประทานพรนั่นเองนะคะ เดือนแรกนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ King of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ King of Pentacles นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะ ว่าในช่วงนี้นะคะ หากคุณขอทรัพย์นะคะ ได้ทรัพย์นะคะ หากคุณขอคู่ คุณก็จะได้คู่ที่เป็นเหมือนยอดดวงใจ เป็นเหมือนคู่ที่หาเงินเก่งอีกด้วยนะคะ ในช่วงนี้หากขอคู่ก็คือเหมือนได้ทั้งคู่ ได้ทั้งทรัพย์นั่นเองนะคะ คู่ของคุณนะคะ บอกเลยว่าร่ำรวยมากๆเลยนะคะ ถ้าหากคุณนะคะ สวดมันตรา สวดบูชาพระแม่ลักษมีบ่อยๆนะคะ ทรัพย์ก็จะยิ่งเข้าหา คู่ก็จะยิ่งดึงดูดเข้ามานะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน เมษายนนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Queen of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าในช่วงนี้นะคะ พระแม่ลักษมีคอยอยู่ดูแลคุณ คอยอยู่คุ้มครองคุณ คอยอยู่ประทานโชคประทานทรัพย์ให้แก่คุณนั่นเองนะคะ หากช่วงนี้คุณบูชาท่าน บูชาพระองค์หรือว่าขอพรนะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา มีเกณฑ์ที่จะได้รับในสิ่งที่คุณ มุ่งหวังเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะอ่ะและที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะ หากคุณนะคะ ขอคู่ในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังว่าอาจจะมี พระแม่อาจจะส่งเข้ามาหลายๆคนให้คุณเลือกนะคะ ก็อาจจะเลือกเยอะหน่อย อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้เซนส์ในการเลือกนิดนึงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านก็จะส่งแต่คนดีๆมาให้นะคะ แล้วก็ส่งเงินทองส่งความร่ำรวยมาให้คุณด้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Four of Wands นั่นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หากคุณบูชาท่าน หากคุณสวดมันตราบูชาพระแม่ลักษมีนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นอกจากคู่ที่ดีหรือว่าในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ คุณยังได้ในเรื่องของความมั่นคงอีกด้วยนั่นเองนะคะ หากพระแม่ส่งคู่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ที่เกิดความมั่นคง มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวแต่งงานกัน หรือว่าได้มีบุตรมีลูกด้วยกันนั่นเองนะคะ หรือใครที่ขอในเรื่องของทรัพย์นะคะ ก็จะได้ในเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นความมั่นคงให้แก่ชีวิตคุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ และสุดท้ายนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Queen of Wands นั่นเองค่ะ ไพ่ Queen of Wands นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับคู่ได้รับทรัพย์ที่มาจากเกี่ยวกับการทำงานอะคู่ของคุณนะคะ หากคุณขอพระแม่นะคะ ก็จะได้มาหรือว่าเข้ามาผ่านทางสายงานหรือว่าในการทำงานของคุณนั่นเองนะคะ อาจจะเจอคู่ในที่ทำงานหรือว่าใน โอกาสต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณได้เจอคู่นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งก็บ่งบอกได้ชัดว่าคุณนะคะจะเจอคู่ที่ส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ และในเรื่องของการเงินนะคะ หากคุณขอพรในด้านของโชคลาภเงินทองนะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รับเงินที่ได้มาจากการทำงานโดยตรงเลยนะคะ พระแม่จะประทานงานประทานโอกาสดีๆเข้ามาในด้านของการทำธุรกิจการค้าขายหรือว่าในหลายๆช่องทางเกี่ยวกับการงานนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อดวงเดือนเกิดที่ในช่วงนี้นะคะ ขอพรพระแม่ลักษมีแล้วจะปังนะคะ ขอทรัพย์ได้ทรัพย์ ขอโชคได้โชคนะคะ ยังไงใครที่บูชาหรือว่ามีจิตศรัทธาต่อพระองค์นะคะ ก็หมอฟิล์มอยากจะแนะนำให้สวดถึงท่านบ่อยๆ สวดมันตราบ่อยๆ หรือเวลาทำบุญนะคะ ก็ ยกบุญให้ท่านนะคะ ทำให้ท่านนะคะจะช่วยเราได้มากยิ่งขึ้นในทุกๆด้านเลยนะคะ เอาล่ะค่ะวันนี้นะคะ ก็ จบกันไปแล้วนะคะ ก็หมอฟิล์มทาโร่สื่อจิต หรือหมอฟิล์มนิชชาเนตชานาทีวิริยกุลก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย